การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทํามาหายเรื่องที่ทําการค้าขายหรือติดการต่างๆของเราแต่ปิดการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะทําให้ผู้ทําได้มีความเพลินเช่นการค้าขายแลวยิ่งม,มีรายได้มากเพียงไรก็ยิ่งทําให้ผู้ค้าขายนั้นมีแก่จิตใจแก่จิตแก่ใจ ก็เกินดูดดืดด่มมีความอุตสาห์พยายามที่ต้องทำมีจิตใจฝอกไปอะไรที่บารทั้งสี่ก็ไปรวมู่ที่นั่นเหมือนกันหรือพอใจในงานของตนเองพราอเห็นผลรายได้ปรากฏขึ้นมาเป็นลําดับจับ,บการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏทันในใจิตใจตอนนั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับกงานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงานจิตใจเป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจอันหนึ่งเป็นด้านวัตถุขนขวายทางด้านวัตถุปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุแต่ยังไงก็ตามเมื่อมีผลรายได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นนั้นแล้วผู้ทําก็เสนอให้ มีความดุดดืด่นหรือพออบพอใจขยันหมั่นเพียรต่อ,อกิจการนั้นไม่มีความคิดอ่านแต่กลองไปด้วยความพอใจงานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันผู้ทําการค้าขายที่แรกขอยอมค่อยทราบเอามีขาดคุนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสียถ้าเสียทีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรนั่นมันก็กลับมาเป็นครูเครื่องท่าสอนตนเองให้มีความฉลาดและอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลำหนักต่อไปก็มีความว่าพอ่อและทันกับเหตุการณ์ทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันการปฏิบัติที่แรกผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเรากำปั้นตีดินเนี่ยใส่เข้าไปปุ้นตั้งกุ้นตั้งสติไม่ทราบเป็นไงปัญญาไม่ทราบเป็นไงเห็นท่านเดินดึงกรมก็นเดินก็ท่านนั่งภาวนาก็นัน่งก็ท่าน เห็นท่านทำเราก็ทําแต่อาการของจิตที่ท่านทํางานนั่นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่จิยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้นเราจึงไม่ทราบวิธีการอันนี้ก็เรียกวินิพพิาดเป็นธรรมดาผลไม่ค่อยปรากฏทำมาผิดจากหลักนั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏเราก็ะทําใช้สองที้เกียดก็ไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เมือลยนะการอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทําให้เราลึกได้าเราทํำอย่างนั้นผิดไปท่านสอนนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนําวิธีที่ท่านสอนโดยทางที่ถูกนั้นเอาไปยึดปฏิบัติด,ดําเนินตามผลก็ให้ปรากฏขึ้นมาน่ะมีเรียกว่างานทางใจการเดินจังกรมนั้นเป็นอิยาบทของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือสิยาของจิตที่คิดอ่านแก่กลองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่องทางไม่ผิดจักไปนอกรูกนอกทางนี่ชื่อว่างานของจิตเช่นขั้นเริ่แมแรกเรากำหนดพุทโธก็ตามอนาปานติก็ตามมีสติระลึกรู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทรามันสามารถสติปัญญ,ญายังไม่พอ ก็ต้องทําตามจุดเฉพาะนี้ก่อนเมื่อตั้งนาปัญญาทํา,าทโดยเฉพาะไม่ขาดหน้าขาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็นจุดที่ทํางานใจก็ย่อมได้รับความสงบเมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นานเริ่มทราบแล้วผลของงานเริ่มปร,ปรากฏขึ้นมาแล้วคนนั่งก่อนเด็กพยายาม แล้วเป็นเชื่อแห่งความเชื่อความนิสัยขึ้นมาเ้าเป็นสายทางอันหนึ่งที่จะให้มีการติดตามผลงานของตนที่ผ่านมาแล้วนั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระต่อมาต่อมาเป็นลำดับในวาระต่อไปเป็นลำดับนี่เรียกว่างานของจิตและผลงานของจิตในขั้นนี้ แล้วการทำอยู่โดยสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจสำคัญที่ความตั้งใจสำคัญที่สติไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทำมาหลายปีหลายเดือนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คนเราเคยเรียนมากศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทำอย่างเดียว แล้วไม่ขึ้นอยู่คำคาว่าเราโง่เราชหลาเหล่า,านี้ไม่ขึ้นทั้งหมดแต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทําในนันในขณนะน,นั้นทติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสืบต่อกันประการอะไรบ้างหรือขอาดวักขาดตอนไปอย่างไรบ้างมีเราสังเกตตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสื่ต่อความพิจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเรายิม่มีสติคุณในงานเอาขั้นสติซะก่อนว่ามีสติระลึกรู้อยู่ในวงงานของเราเท่านั้นเมื่อการทําอย่างนี้นั้นผลเียว่าไม่ค่อยจะผิดพลาดไปถ้าผิดจากคิดว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผลยังที่ ไปพิมพ์กับผิงนั้นไปอินกับผิงนี้อยู่าการศึกษาม,มากรู้มากวิที่อ่านใจตรองอะไรคำนองนั้นอันนี้ให้ยกเว้นทั้งหมดในขั้นรุ่มแรกจะนําเข้ามาสมนใจไม่ได้จะ่ทางานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไปเมื่อได้ทําจนตาปฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วความคล่องแคล่วของจิต ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาคำว่าความคล่องแคล่วหรือความทานานของจิตนี้นั้นไม่ได้เป็นความคาดหมายของผูท้ทาความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยณยูังไงเอาอย่างนี้เพื่อเป็นที่เข้าใจสําหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องเป็นเรื่องธรรมชาติทานานก็ปรากฏความคล่องแคล่วในตัวเองไม่ใช่ทำนานด้วยความคาดความหมายสติเร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ปัญญารวดเร็วหรือท่าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละอออย่างไรบ้างขนาที่กันหนดจิดอารมณ์ก็จิดมีส่วนอยากส่วนละเอียดอย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะนี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่พลาดไม่เดารู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้เมื่อความชำนาญของ ของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาติของตัวเองตัวเองของตัวเองตัวเอง,เ,อง,เ,องเลื่องไปเลื่อนไปนี่คือว่าถูกต้องตามหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกันหยิบเม,มื่อได้ดำเนินไปตามกรอบแห่งคมที่ถูกต้องอยู่ในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องย่อมจะปรากฏผลขึ้นมาเลย,เลยแต่เคยมีความพู้ช่างิุมวาขนาดไหนพยศขนาดไหนก็เถอะ ความพยชนั้นเป็นเรื่องของอกิเลสเราก็ทราบกันและการดัพรดพย์นั่นก็คือธรรมเวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสดัดความพย์เหล่านั้น,นะเมื่อกําลังพอกันแล้วความพยศนั้นมันก็ลดตัวของมันลงไปเองถ้าติดปัญญาก,ก็ค่อยทันกันไปโดยลำพังนี่เรียกว่าง,า,งานของจิต ผลแห่งงานได้จากความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในใจิตใจคล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วด้วยทําความภาคเพียรไม่อิดอาเหนื่อยหน่ายเพราะผลเป็นเรื่องดึงดูดจิตใจให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นผลตอนหนึง่งระยะต่อไปก็เริ่มแรกขึ้นไปเรื่อยเส้นเดียวกับเด็ก ถ้าโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้องจิตใจเมื่อไดแล้วการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะแสดงความคล่องแคล่วแกวกล้าลื่นมีความสำนึกสำนานผลที่ปรากฏก็คือความสงบร่มเย็นปัญญาที่จะสอบส่องมองทะลุปัญญาแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยเข้าใจไปโดยโดยลำดับๆสิ่งที่มีอยู่ที่ผ่าน ขาหงาย้ายตาอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มีไม่ไปสดุปสติปัญญาให้รับภาาให้ค้นคว้าให้พิจารณาให้เข้าใจก็จะรับทรากก็จะเข้าใจทั้งข้างนอกทั้งข้างในจะวิ่งเข้ามาเพราะนาของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทําให้รับผ้าจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายมีคำเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายใน,ยนเต็มโลกเต็มองศา นี่ก็เรียกว่าการทํางานเรียกว่าผลของงานเป็นลําดับลำดับจะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละผู้ปฏิบัติงานเรียกว่าอริยทรัพคือทราบภายในฝังข,ขวายอยู่ภายในตัวใจของตัวเองจะ,จะอดจะอิ่มลำบากลําบนอยู่ที่ร่มไม้ภูเขา ในตามถ้ำตามซอกเขาที่ไหนก็ตามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทําอยู่ในสถานที่นั้นๆน,นไม่ลดละความทาาเพียรผลที่จะคุณได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลําดับลำดับเดี๋ยวอริยะผลค่อยปรากฏขึ้นมาเมื่อสติปัญญามีความสามารถแก้กล้าเราจะออกค้นตามล่าที่เล็กที่นี่นะ ที่เหลือไปเที่ยวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวขว้าเที่ยวต้อนอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบบผู้หามเป็นภาระให้กดขวงมากมายได้จากประทานเป็นผู้ไปเที่ยวยึดถือมาที่เหลยก็ตามล่าขี่นตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วไปหลงรงงักหลงชังหลงติตกับสิ่งนั้นเพราะเหตุใด อันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็มาทราบความจริงของตนอีกว่าเป็นผู้หลงสิ่งนั้นเพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษใงความเป็นผู้หลงโดยลำหนักลำหนักหนึ่งการพิจารณาแง่อื่นก็ตามที่จะมาผัดสัมผัสทางหูเขาตำหนิเราหรือเขาตำหนิใครก็ตามเขาชมเราหรือชมใครก็ตามความติความชมนั้นเป็นธรรมะ เป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพิจารณารู้ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแห่งความตมินรสิทมของสิ่งน,นั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลําดับเลยมีเรียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริงทางตาจะเห็นอะไรพบอะไรเข้าพิจารณาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไร ใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดตเรื่องอนาคตตลอดถึงปัจจุบันที่ปรุงแต่งขึ้นมานี้ปรุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคตเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมันจะค้นคว้ากันโดยลำหนักลำหนานี่ชื่อว่างานงานของจิตผลที่จะคุรได้รับก็คือความเข้าใจแล้ปล่อยวางสิ่งที่เคยหนักง่วงถ่วงจิตใจมาโดยลำหนักเป็นเวลาหนาน แล้วค่อยปล่อยวางลงได้เพื่ออำนาจของสติปัญญาเพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังและทราบโดยลำดับลำดับเช่นนี้นี่ก็เรียกว่าผลของงานสติปัญญามีความสามารถหมีความแก้วก้าขนาดไหนงานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเื่อตามต้อนตามล่าที่เรศที่เรศคืออะไรก็คือความสําคัญออกไปจากความสําคัญหมายของใจนี่เห็น แต่ถ้าเราจะว่าความสำคัญนั้นสาคัญเป็นหมายนี่เป็นจิตเล็อย่างเดียวมันก็ไม่ทั่วถึงมาละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นมีสิ่งปิดบงาาังไว้ในภาชนะไหนก็ตามย่อมจะเกิดความงสงงัยแล้วเป็นอุปทา,านความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้ฉันต้องไปคลี่คลายนั้นดูให้ดีละเอียดถี่ถ้วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเนี่ยแล้วใครเป็นผู้สัมพันธ์ว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความงสงงัยและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นนก็คือจะ เมื y, ่อเปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็หายสงสัยแล้วถอนตัวกลับมาถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านให้พิจารณาสิ่งภายนอกเพื่ออย่างนี้เองพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบแต่เรื่องภายในโดยพิจารณาภายนอกสิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเอง จึงต้องมีทั้งภายในภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลําดับของการพิจารณาอันนี้เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทั่วถึงทราบอย่างกระจัดแล้วไม่ต้องบอกเ,อเรื่องความปล่อยวางแล้วการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยให้มันเองไม่สนใจมีความสัมผัสหรือด,ดูดดื่มอยู่ในจุดใดต่างจะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาและที่แรกมันกว้าง ปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระโทกโลกธาตุจะว่นไหวเพราะปัญญามันวิ่งเต็มที่กว้างขวางมากมายลึก,ล,ก,ล,กลึกก็ลึกสูงก็สูงกว้างก็กว้างไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรื่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นๆเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลําดับลาดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาเนี่ยพูดยังไงตามล่าที่เด่นของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงธาตุวงขันก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกันเมือ่อปัญญาได้สอด,ดสเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปนตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลำหนักลำหนักเข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางกันไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่ากิเลสก,ก็ถูกถเรียกว่าล่าทิเลสก,ก็ถูกแล้กวก็ขุดค้นสิ่งที่ลีนะ้ลับ อันทําให้ใจตรงสด้วยมาให้ใจได้รู้ได้เห็นแล้วหายตรงัสก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทํางานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติผลของทมงานของทำจนกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัวนั่นที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรุ่นเดิมบันเทิงด้วย งานและผลของงานที่ได้ก็เหมือนกับเศรษฐีที่เพลินในรายได้เองอยู่ที่ไหนก็เพลินคิดกันอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้นขนขวายย่งนี้เรื่อยๆเนี่ยเศรษฐีมันยิ่งมีความขยันคนจนเท่าไหร่ยิ่งขี้เกียจผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะนั่งจะนอนสบายสบายเาอะไรก็มีอยู่แล้วดับโดยสมบูรณ์ไม่เป็นอย่างนั้นเรายิ่งวิ่งเต้นขนขวายิ่งขยันหมั่นเพียรคนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้นขนขวายก็ให้ ได้มากองขี่กับขี้เกียจหนักผู้ปฏิบัติก็เหมือนการนักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วกับขี้เกียจพอรู้ไปพอเห็นพอเข้าอกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เพิ่มความขยันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอกเข้าใจลึกซึ้งอะไรยิ่งมีความขยันหมั่นเพียรเป็นกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขอให้ได้ให้ถึงนฮั้นมันหมุนมันไปเองเอาให้จนกระทั่ง,งลมทะเลส้ะหลวงสะตูมัหมดสมมตินะ่ะเดี๋ยวลมทะเลหลวง นันก็หมดปัญหามันเองเรื่องความภาคเพลยนที่หมุนตัวเป็นเกลียวทำมาจากนันก็หยุดเองจะหมุนไปไหนสิ่งที่จะหมุนก็ะฟาดกะฟันมันแหลกไปหมดมันก็มีอะไรที่จะหมุนกระฟาดกะฟันกระฆ่าเงินกระแก้เพราะมันแก้หมดแล้วนี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผลโสดาปฏิผลสกิทาคันผลอนาคารผลอรหัตตผลก็ขึ้นไปโดยลําดับลำดับถึงผลสุดท้ายก็ นิพานสมบัติเนี่ยอาหารหัตผลกับนิพานสมบัติก็ไม่มีอะไรผิดแปลกกันเมื่อถึงขั้นอาหารหัตผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพานสมบัติโดยตรงนี่สมบัติของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีผลไปโดยลําดับลําดับเนี่ยงานอันนี้เป็นงานทาหน้านจิตใจเป็นงานรื้อถอนสิ่นทีโลกจุงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออกในจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งออกมาโดยลําดับลำดับ ขายแสมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรรมชาติของจิตแต่พอถูกปกคุมหุ้มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่งสกปรกวโสมโจึงต้องกําจัดปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ออกด้วยอํานาจแห่งธรรมรมแก้เลสเมื่อแก้เฉลี่ยนะทำผลก็แสดงตัวขึ้นมาได้จากจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติ มีเป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดําเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธานเป็นผู้ดําเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรางานนี้ก็ดําเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดําเนินเราดําเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะงานแก็กจิเลตไม่มีอะไรผิดกันจิเลตเป็นประเทศเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเราการแก้กจิเลสจึงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิบัติและกับความถนัดของ ผู้นั้นจะมีพฤดิกี่แสนหนักมาในเอามาปุดมาค้นเอามา,าใช้เกิดประโยชน์แก่ตนแต่รวมอยู่ในหลัมกมรรคมาอันเดียวกันผลที่ผลได้รั้ก็คือความหลุดพ้นไปโดยลำหนักลำหนักจนกระทั่งถึงหลุดพ้นได้โดยสิ้นเชิงไม่มีไรเหลือนี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทําทางด้านจิตใจจึงขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายลำบำปพิจนิพาน ให้ปรากฏขึน้นภายในจิตทั้งตนดังที่กล่าวมานี้จึงขอยกปิติเพียงเท่านี้